สำหรับคู่นี้ก็ Sidibe Rijime นะครับจาก Republic of
ไปไป ไป
Cote d'Ivoire หรือประเทศไอวอรี่โคสต์นั่นเองนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับพี่เบิ้มนะครับ เพิ่งจบจู่โจมรุ่นที่ สี่สิบเอ็ด มาเลยนะครับ
จริงเหรอ
ถ้าเข้ามันนิ่ง
ครับ
สมบูรณ์เลย ผมต่อยอะไรก็เหนื่อย
เพิ่งขึ้นมาจากสามจังหวัดชายแดนเลยนะครับ ตอนนี้ย้ายมาทำงานที่สุราษฎร์นะครับ
ดัก
แล้วก็มาแข่ง karate นะครับ
ระวังขาหน้าด้วย โอ้โหบล็อกเพชร
ทางพี่เบิ้มนี่ก็เคยเล่น karate มาก่อนนะครับ พักหนึ่ง
แบบแรกในชีวิต
แต่ว่าต้องไปปฏิบัติหน้าที่รับใช้ชาตินะครับ ในหน่วยทหารพรานนะครับ
โอ้โหว่าด้วย
ไป
แต่ซีดิเบ้ก็ไม่กลัวอยู่แล้วครับ
บอกว่าคมคม
ชาร์ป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 
คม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  จีเบแม่งฟักมีดออกมา
ชาร์ปชาร์ป
จีเบแม่งชักมีดออกมานะพี่
แต่แม่สู้
นี่ที่กองเชียร์ซีเวสเต็มเลยข้างบน
โอ้ยเป็นแบบใส่ท้องวะ
โหดเฮ้ยกรีไซกา โอ้โหของกินใส่กองหน้าแล้วมัน โอ้ ได้
ไปตัว
สำหรับช่วงนี้ สนับสนุนโดย คงท่าหน้าขาว
ไม่ออกอาวุธด้วย
ตาลิงเล่นเรือใบ
พลังพลังตีนซิริเบะก็ไปครับ
ระยะ
ตั้ง พลังตีนซิริเบะนี่ยังโหดครับ
เฮ้ยได้มาแต้มหนึ่งอะไรก็ไม่รู้
อ่าแต้ม
งง แต้มคนจีน
ทำได้หมด
ยากุชิยากุชิ
เออ
ยากุชิสครับ
กองใจเยอะนะ กองเยอะก็เยอะ
กองเชียร์ข้างบนเยอะมากเลย ข้างบนนั้นคุณมาเป็นดง
If Sidibe lose I will bomb I will bomb this place.
กลับบนนะ
สปีดสปีด
เพื่อนมันในกลุ่มแบ่งแยกดินแดนเปล่าวะ
ยับสองยากุชิ
อย่างน้อยที่สามชิ้นที่สาม
เอาไม่ออก
เอาไม่โดนระดับ
ระดับ
เออ
ใจร้อนละใจร้อน
ไม่ไม่ออกเลย
สิบเบ หัวนิดเดียว
คู่ต่อไป
เล่นมั่ว เล่นมั่วเลย
ฝ่ายแดงอาร์มจากอุบลราชธานี
ได้ได้อีกแต้มแล้วครับ
พบกับ
อ่าอ่า
ฝ่ายน้ำเงินวีรยาจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
สองแต้ม ช่วยได้สอง
ช่วยอ่ะช่วยอ่ะ
ไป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 
แต้มหนึ่ง
วันบอย
Only one point.
โอ้
สี่ไฟแล้ว
อืมต้องคม
plus plus บวก plus
Again, again.
One more one more
Calm down. Calm down, calm down.
ก็ดูไปดูกันมึงมวยกันอะ
แหมลูกศิษย์สำนักเดียวกันนะ
Beware, beware.
ลูกศิษย์สำนักเดียวกันไม่เป็นไรหรอก
ไอ้มึงมึงเป่าข้างล่างเถอะ
Attack, attack.
เออ
เตะหัวตะกี้เถอะไอ้มันซับซึ้งอ่ะ
นี่เป็น harder harder fight harder บล็อก
Go, go, go.
สามสิบวิ
ได้ไหม
จะคิสมีลำตัวทำไมเนี่ย
ไอ้ทีม
อีก
เวลาการแข่งขันครับ